สวัสดีค่ะ สวัสดีโคตรๆเลย สวัสดีโคตรๆเลยนะคะ Jane นะคะ พอดีเดินอยู่ข้างล่างอะค่ะ ซื้อกาแฟอยู่แล้ว พี่เขาเห็นว่า ขนตายาวดี น่าจะร้องเพลงดี ดูจะมีพลังเสียงนะคะ ดูจากขนตาที่งอนเด้งนะคะ ก็เลยได้มาทำอัลบั้มกับ Banana Record ค่ะ ถามถึงแนวเพลงมันมีหลายสไตล์รวมกันนะ ก็มันจะหนักแน่นหน่อยตรงที่ของเรา เป็นเมทัลคอร์ผสมแจ๊ส ก็จะมีบางเพลงที่เป็นแจ๊ส แจ๊สโด สไตล์แจ๊สโดผสมแจ๊สเค รวมกันฟังแล้วมันก็มันๆดีอะ เพลงมันจะหนักๆ เพราะว่าเราได้ทำการ อัดถั่วแดงเข้าไปใน sound กีตาร์ด้วย มันจะทำให้เพลงเรารู้สึกหนักหน่วง ด้วยถั่วแดงของป๊อตอันนี้ ก็เป็นคนอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเนี่ย ถามไปทำไมเนี่ย เป็นคน ซามๆหน่อยอะค่ะ ก็บ้าๆ ถอยๆ กวนตีนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเดินตามถนนไปเห็นห่านเดินอยู่สี่แยกก็เตะห่านเลย โดนัลด์ดัก ชอบมากเลย เสียงเขาแบบเป็นเอกลักษณ์อะ แบบไม่มีใครเสียงเหมือนอะจริงๆเสียงเขาเป็ดแบบ เป็นเป็ดที่มีเสียงเป็น เป็ดที่ร้องเพลงแล้วแบบเป็นตัวเองอะก็เลยชอบ อาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ กล้ามเขาใหญ่อะกล้ามเขาใหญ่อะแล้วแบบ มันทำให้แบบรู้สึกแบบเราเห็นแล้วเราอยากร้องเพลงอะ พูดยังยิ้มเลยอะลองคิดดูอาโนแบบอยู่ในห้องน้ำอาบน้ำอยู่เงี้ยแล้วร้องเพลงไปด้วยอะก็มีความสุขอะเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่ๆอาบน้ำด้วยเปียกๆอะ ชอบอะชอบเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากร้องเพลงเลยอาโน ชวาร์เซเนเกอร์
ดูเธอจะเพลิน
ก็มีภาษาจีน ไทเป แล้วก็ตากาล็อก
Pull my finger, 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 Dad.
ภาษาจีนก็มังสีโจชีเก๋เหล่าไก่ ไล่พี่เองพูดไม่เพี้ยนใช่ไหม ภาษาตากาล็อกนะคะปักจิงเปงปงติงปังกังล็อกปิงตุงปิงปุงปิง
A ding a ding a ding. Because we can, can, can!
ปิงก็เหมือนพวกน้ำแร่ธรรมชาติก็ต้องผ่านการออสโมซิสแลคโตบาซิลัสช่วยในระบบขับถ่ายปิงจะได้ไม่อยู่กับเรานาน เพลงปิงนี่ว่าการที่เรามีคนรักสักคนหนึ่งแล้วแบบทำตัวแบบน่าเบื่อน่ารำคาญนะแบบไงเหมือนปลิงอ่ะเหมือนปลิงแม่งแบบเกาะแล้วแบบดูดเลือดดูดเนื้อแล้วแบบเฮ้ยไงอ่ะเหนื่อยใจไม่ไหวจะเคลียร์แบบน่าเบื่อเป็นต้องคอยถามนู่นถามนี่ทำอะไรที่ไหนชื่อไม่เชื่อใจมั่งอะไรมั่งก็เลยเรียกคนประเภทนี้ว่าปลิงไปเลย น้ำมันมันแพงไปอ่ะ มันเลยทำให้ศิลปินทำงานเพลงออกมาไม่ดี เกาหลีเจป๊อปเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะก็แล้วแต่ความชอบของใครอ่ะคุณชอบก็ชอบไปแต่ก็สไตล์ของเจนเนี้ยไม่ชอบก็อย่ามาว่าละกัน ฝากสำหรับแฟนๆนะคะถ้าเกิด ชอบฟังเพลงมันๆเท่ๆแนวๆหนักๆหน่อยแบบไม่ค่อยตุ๊ดอะกวนๆหน่อยก็มาฟังของเจนได้เพลงปลิงนะคะปล่อยเพลงเต็มออกไปแล้วใน YouTube พี่ๆน้องๆเพื่อนๆแฟนเพลงขอบคุณมากเลยที่ติดตามตอนนี้ปล่อยซิงเกิลแรกเพลงปลิงโทรไปขอกันได้ที่คลื่นวิทยุต่างๆนะคะที่เช่นFat Radio Seed Radio แล้วก็ Hot FM เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะอยากฟังเพลงหนักๆโดนๆอยากฟังเพลงกวนตีนอยากฟังเพลงร็อก โหดๆดิบๆสไตล์ผู้หญิงร้องก็ติดตามกันได้นะคะที่ facebook.com Jane ณัทพร BananaMaxTV นะคะแล้วก็ bananarecord.net ขอบคุณมากค่ะก็เป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 อีกสักคำถามอ่ะ
โอ้ยช่างแม่งเถอะ
ให้ยังไงฉันเป็นนิสัยจริงๆหึงไปซะหมดอยากลบทิ้งเหมือนปลิงเกาะรักยัง ง่ายเหนื่อยใจไม่ไหวจะเคลียร์ลดความโรคจิตให้เบาลงสักนิดเถอะ